ไฮไลท์บันเทิง สวัสดีค่ะคุณผู้ดูอยู่กับปอเปี๊ยะการเวลาในไฮไลท์บันเทิงโอ้ยวันนี้ช่างเบิกบานใจเหลือเกินค่ะวันนี้เป็นวันดีค่ะเพราะว่าเรานะคะจะได้ไปบุกบรรยากาศการซ้อมคอนเสิร์ตเพลงเอกสามแฟนมิตนั่นเองค่ะซึ่งบรรยากาศต้องบอกเลยว่านะคะเป็นคอนเสิร์ตเดียวที่เราจะได้ฟังเพลงทุกแนวทั้งสุนทรภรณ์ลูกทุ่งลูกกรุงสตริงและสากลรวมถึงได้ฟังจากบทเพลงศิลปินนะคะเพลงเอกที่คุณชื่นชอบอีกด้วยบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นปอเปี๊ยะขออนุญาตเดินสวยๆไปส่องกองกันนะจ๊ะลาไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ โอ้ยดีใจจริงเลยอ่ะ
ครับผมทัศน์นะครับจากเพลงเอกซีซั่นหนึ่งครับ
ต่อมาเลยจ้า
ค่ะแบมเพลงเอกซีซั่นสองค่ะ
ภูริมเพลงเอกซีซั่นสองค่ะ
เซมเพลงเอกซีซั่นสามครับ
หมดแล้วค่ะหมดคิวแล้วค่ะ
สวัสดีครับผมโบ๊ทเพลงเอก ผมโบ๊ทเพลงเอกซีซั่นหนึ่งครับผม
พูดถึงนะคะอย่างที่บอกว่าเพลงเอกสามแฟนมีตเนาะคือเรียกว่าทุกคนรอคอยจับจ้องมากมันก็ต้องมีอะไรพิเศษพิเศษบ้างไหมอันไหนเล่าหน่อยสิขายของสิลูก
ความพิเศษของเพลงเอกนะคะ ก็คือเราจะรวมตัวศิลปินกันทั้งซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นสามเลย เชื่อว่าไม่ว่าจะคอนเสิร์ตไหนไม่มีใครศิลปินเยอะเท่าคอนเสิร์ตนี้แน่นอน เพราะว่าเราจัดเต็มกว่า สามสิบ ชีวิต
โอ้
โห
เฮ้ยจริงดิ
บอกจำนวนเลยเหรอ
มันแบบจะเอาไป
แก้ข่าวแก้ข่าว
เฮ้ยอะไรอะไร
เกินสามสิบ
ได้ข่าวว่าคือจัดเต็มแบบทุกแนวเลยเหรอจ๊ะ
ความหลากหลายของศิลปินเพลงเอกเนี่ย
เออ
จริง ๆ แต่ละคนน่ะนอกจากที่ร้องเพลงลูกกรุงได้แล้วเนี่ย หลาย ๆ คนร้องเพลงแนวอื่นได้เช่นเดียวกัน อ่าอุ้ยอุ้ยมีเสียงอะไรมาด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
คือเรากำลังจะหมายความว่าเราไม่ได้มาฟังแบบเดิมๆเสมอไปบนเวทงเวทีเราอาจจะแบบนั่งๆอยู่ปุ๊บเฮ้ยลุกขึ้นมาแรปอย่างเงี้ยเหรอ
spoil แล้วเนี่ย
เป็นไปได้
ยังไงก็ฝากคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของแฟนๆเพลงเอกนะฮะชื่อว่าเพลงเอกสามแฟนมีตครับ จะแสดงวันที่ สอง มิถุนายนนี้ครับ เวลา หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะ ตอนนี้ก็เปิดขายบัตรแล้ว จะบอกว่าเรื่องขายบัตรนี้ต้องรีบจองนิดนึงนะฮะ ผมแอบเข้าไปดูนี่แหว่งเมาส์ไปเยอะแล้ว
เฮ้ยจะโซเอาแล้ว
นะครับผมใช่ครับ จะแสดงครับที่โรงละคร เค-แบงก์ สยามพิฆเนศครับ สยามสแควร์วันชั้น เจ็ด ครับ สามารถโทรจองได้ครับที่เบอร์
ศูนย์เก้าหก สามสี่หก เก้าเจ็ดห้าเก้าค่ะ
นี่เป๊ะมากเรื่องตัวเลขนี่
พรุ่งนี้ปอเปี๊ยะจะพาไปบุกไปส่องกองที่ไหนรอติดตามได้ในไฮไลท์บันเทิงสวัสดีค่ะ